สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูอะไรที่เป็น ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีการพนันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของโทษในคดีจัดให้เล่นพนันเนี่ยมันจะมีหนักมากน้อยอย่างไรแล้วไอ้พวยมันจะเจออะไรบ้างนะคะ ค่ะดิฉันจะพูดถึงเฉพาะบัญชีขอนะคะ เป็นโทษจำไม่เกิน3ปีและปรับไม่เกิน 120,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะ ค่ะเราจะเห็นว่าโทษในคดี การพนันโดยในกำหนดของผู้จัดให้มีการเล่นพนันเนี่ยนะคะ เป็นโทษที่สูงเกินกว่าระหุโทษดังนั้นเนี่ยในคดีนี้ เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยจะไม่สามารถ เป็นคดีที่เปรียบเทียบปรับได้เพราะว่ามีโทษจำด้วยหนึ่งละและสองก็คือเป็นไม่ใช่ระหุโทษนะคะยังไงซะก็จะต้องมีการ ไปจนถึงศาลแต่แบบรวดเร็วแบบ ยังไงล่ะ ง่ายดายกว่านี้และจะได้รับความเมตตาง่ายกว่าในการที่ ทำผิดจริงรับสารภาพ ไปถึง ชั้นศาลก็ไปปรับที่ศาลก็จะจบตรงนั้นนะคะแต่ถ้ามีการสู้คดีมีการ ไม่ยอมรับสารภาพ อันนี้มันก็จะต้องสืบกันยาวมันก็จะต้อง ไปเยอะกว่านั้นแล้วอาจจะไม่ได้รับความเมตตาจากศาลทีนี้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสมมุติคดีนี้เนี่ยนะคะ ถ้าสุดท้ายแล้ว ศาลพิพากษาว่ามีความผิดจริงจัดให้เล่นพนันจริงทั้งสองคนผัวเมียก็จะต้องโดนโทษตามที่ว่านั้นนะคะนอกจากนั้นก็คือจะต้องเสีย เขาเรียกว่าเสียเงินรางวัลนำจับให้กับผู้แจ้งเบาะแสนั่นก็คือว่าไอ้พวยกับอีเถิกจะต้องจ่ายเงินให้กับทนายสมเกียรติซึ่งเป็นผู้แจ้งเบาะแสในการนำจับครั้งนี้นะคะ ทีนี้มีหลายคนเข้าใจกันว่าคดีการพนันเนี่ยมันต้องไปจับได้คาหนังคาเขามันต้องไปจับกลางวงมันไม่ใช่ค่ะจำคดี ไฮโลของ ที่นายนิ่มจะต้องลาออกและสาวปานไปเสียค่าปรับได้ไหมคะแต่ก็ของสาวปานเนี่ยดิฉันจำได้ว่าไปเสียค่าปรับแต่ไม่แน่ใจว่าไปปรับที่ศาลน่าจะส่ง คือส่งฟ้องอย่างรวดเร็วแล้วก็ไปปรับที่ศาลอย่างรวดเร็วด้วยนะคะก็เป็นการ ไปเสียค่าปรับเช่นกัน ก็คือยอมรับแล้วก็ไปเสียค่าปรับอย่างรวดเร็วว่างั้นเถอะเป็นการไปปรับที่ศาล ในกรณีของชัยพลเนี่ย ในกรณีของชัยพลดิฉันว่าผลเสียจะมากกว่าแม้ว่าจริงๆแล้ว คดีนี้มันจบลงที่เปรียบเทียบปรับที่โรงพักไม่ได้แม้จะยอมรับสารภาพนะคะแต่มันจะไวกว่าแล้วก็ เงียบกว่า รวดเร็วกว่าและได้รับความกรุณามากกว่าหากยอมรับในสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไปแต่ถ้าสู้คดีโอกาสที่จะโดนโทษสูงสุดก็ค่อนข้างเยอะนะคะ จำคุกอาจจะมีโทษจำเพราะว่า ไม่สำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป แล้วก็มีโทษปรับสูงสุดมันก็เป็นไปได้นะคะโดยเฉพาะการดูจาก ที่เขาต้องคดีหลายๆคดีมาก่อนหน้านั้นทีนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่า มันจะเกี่ยวข้องไหมถ้าสมมุติว่าคดีการพนันเนี่ยเขาโดนโทษจำคุกโดยที่ไม่รอลงอาญาคดีอื่นๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นแล้วมีการรอลงอาญาอยู่เนี่ย จะเป็นการกระตุ้นให้ไอ้คดีอื่นๆที่รอลงอาญามันโดนลงไปด้วย ตามไปด้วยหรือเปล่า ก็ต้องอันนี้คงต้องขออาศัยความรู้จากทนายสมเกียรติในการ บอกเล่าอีกทีหนึ่งให้แน่ชัดนะคะถ้าสมมุติว่าคดีการพนันไปถึงศาลแล้วเขาแพ้ ศาล ตัดสินพิพากษาว่ามีความผิดจริงแล้วเห็นว่าจำเลยเนี่ยไม่สำนึกผิด จำเลยไม่ยอมรับความผิดของตัวเองว่าจัดให้มีการเล่นพนันในบัญชีขอจริงๆทั้งที่มันมีจริงมีหลักฐานทุกอย่างจะมาบอกว่าต้องไปจับคาหนังคาเขามีแต่คลิปไปเนี่ยมันไม่ได้เพราะในคลิปมันก็เห็นชัดอยู่ว่ามีการจัดให้เล่นตักไข่จริงๆมีการ ซื้อไข่แล้วก็ไปเสี่ยงโชคมันมีบทบัญญัติพูดกันไว้ชัดเจนนะคะว่าการพนันคืออะไรยังไงคือการเสี่ยงโชคแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราพูดพนันขันต่อพนันขันต่อคืออาจจะต้องมีสองฝ่ายมาวางเดิมพันกันอันนั้นคือพนันขันต่อแต่การพนันในบัญชีขอเนี่ยมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งมันไม่มีการวางเดิมพันเพราะฉะนั้นการจะไปมองว่าการพนันมันจะต้องเป็นขันต่ออย่างเดียวมันไม่ได้ค่ะ ในพรบการพนันมันแยกไว้ชัดเจนคือมันพูดไว้มีการพนันกับมีการพนันขันต่อซึ่งจะแยกออกจากกันนะคะถ้าขันต่อก็คือเหมือนกับว่า เราไปเชียร์มวยแล้วเราเข้าฝ่ายแดงอีกคนบอกฝ่ายน้ำเงินจะชนะก็มีการมาขันต่อกันอันนั้นคือพนันขันต่อนะคะแต่ในกรณีของการ จับสลากทุกรูปแบบเนี่ยเป็นพนันในบัญชีขอซึ่งมีการเป็นการเสี่ยงโชคเท่านั้นคล้ายๆการ ซื้อขายหวยซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค มันจะไม่มีการขันต่อค่ะ คดีนี้ ถ้าไม่ยอมรับคือมันเห็นจากหลักฐานเนี่ยชัดเจนว่ามีการจัดให้เล่นจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้อยู่ในฐานะผู้เล่นนะคะแต่เป็นผู้จัดซึ่งโทษจะหนักกว่าโทษของผู้เล่นเนี่ยจะเบากว่านี้นิดนึงโทษของ ผู้จัดเนี่ยจะค่อนข้างสูงเลยละหุโทษ ทีนี้ถ้า สู้คดี ปฏิเสธทุกรูปแบบ ศาลอาจจะมองว่า ไม่สำนึกเลยเหรอว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำมันคือการพนัน ยังจะมาหาทาง โบยไปทางนู้นแถไปทางนี้อะไรอย่างนู้นอย่างนี้ก็จะมีโอกาสสูงที่ศาลจะ ดูประวัติแล้วโอ้โหไอ้นี่มันโดนทั้งลูกป่าโดนทั้ง ไปทำร้ายร่างกายเขาโดนทั้งครอบครองไม้หวงห้ามเจอมาสารพัดและแต่ละคดีก็คือไม่ยอมรับสารภาพแต่ละคดีก็เถียงสู้อย่างนี้ตลอดดังนั้นในคดีนี้ควรจะให้มันเป็นเยี่ยงอย่างกับมันบ้างว่ามึงชักจะเกินไปแล้วนะมึงชักจะเยอะคดีเกินไปแล้วอาจจะไม่ได้รับเมตตาจากศาลดังนั้นถ้าศาลลงอาญามีโทษจำไม่ว่าจะจำคุกแค่เดือนนึงอะไรอย่างนี้เห็นว่าเป็นเรื่องเล็กๆไม่อะไรเท่าไหร่เอาสักเดือนนึงแค่ลงอาญาทันทีลงโทษจำทันทีเนี่ยมันจะมีผลต่อคดีอื่น ที่ระวางโทษรอลงอาญาไว้ หรือไม่อย่างไรเป็นเรื่องที่เราจะต้องลุ้นดูและคงต้องขอให้ท่านผู้รู้มากกว่าดิฉัน รู้อย่างแน่นอนว่ากฎหมายเขียนว่าไว้อย่างไรในกรณีนี้เนี่ยให้มาสาธยายกันอีกทีหนึ่งเพราะเป็นเรื่องน่าสนใจและที่ฉันคิดว่าน่าสนใจและฮาที่สุดก็คือว่าทนายสมเกียรติอาจจะได้เงินจากไอ้พวยเป็นรางวัลเป็นเงินรางวัลนำจับซึ่งเงินจับมันในคดีการพนันก็รอดูกันค่ะคิดว่า ไม่นานนักจะมีการเร่งให้ตำรวจทำสำนวนเพราะว่ามันก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความหมดแล้วทำสำนวนแล้วก็ ส่งไปถึงอัยการ ว่าจะตัดสินอย่างไรจะส่งฟ้องหรือไม่ส่งฟ้องยังไงก็ต้องส่งฟ้องเพราะมันคือการพนันค่ะจะมาอ้างว่าเงินที่ได้มาจะเอาไปทำอย่างอื่นเอาไปทำบุญมันฟังไม่ขึ้นมันต้องรับตรงนั้นซะก่อนแล้วถึงจะเอาไปบรรเทาโทษได้ฉะนั้นการดื้อแพ่งไม่ยอมรับความผิดเลยแถอย่างเดียวเนี่ยโอกาสที่จะโดนลงโทษจำคุกค่อนข้างสูง เดี๋ยวเราไปรอดูกันต่อไปค่ะแล้วรอฟังว่าทนายสมเกียรติอาจจะมาขยายความตรงนี้ให้ด้วยว่าถ้าโดนลงโทษจำโดยไม่รอลงอาญาในคดีการพนันเนี่ยจะมีผลต่อคดีอื่นๆหรือไม่อย่างไร เอารอฟังกันค่ะ